สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับห้องยิมเพจน้องสาวกันอีกแล้วนะคะ วันนี้บุ๋มบิ๋มจะพาทุกคนมาออกกำลังกาย กล้ามเนื้อแกนกลางลำตัว หรือ Core muscle นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปทำพร้อมๆกันเลยนะคะ การออกกำลังกายกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวนะคะ จะช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของร่างกายเรานะคะทำให้เรามีการทรงตัวที่ดีขึ้นนะคะช่วยเพิ่มความแข็งแรงนะคะไม่เมื่อยไม่เหนื่อยง่ายแล้วก็ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำกิจกรรมด้วยค่ะ เราจะเริ่มจากท่า all four นะคะวางมือทั้งสองข้างนะคะอยู่ในแนวของหัวไหล่นะคะเข่าทั้งสองข้างอยู่ในแนวเดียวกันกับสะโพกนะคะ เราจะหายใจเข้าทางจมูกหายใจออกทางปากค่ะ เดี๋ยวดูบุ๋มทำก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มทำไปพร้อมๆกันค่ะ เวลาที่เราหายใจเข้านะคะเราจะยืดหน้าท้อง นะคะสะโพกกระดกไปด้านหลัง นะคะยืดท้องยืดอก เชยคางขึ้นมองตรงนะคะนี่คือหายใจเข้า เวลาที่เราหายใจออกนะคะเราจะเริ่มจากท้องก่อนเช่นเดิมนะคะ ดึงท้องขึ้นไปกระดกสะโพกไปด้านหน้านะคะ หลังล่างโก่งหลังกลางโก่ง ตามมาด้วยหลังบนนะคะ ในการหายใจออกเราจะจบด้วยการมองไปที่ท้องของตัวเองนะคะบุ๋มจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนนะคะ หายใจเข้า หายใจออก อีกรอบนะคะ หายใจเข้า ยืดท้อง ยืดอก มองตรง หายใจออก ดึงท้องขึ้น หลังล่างหลังกลาง หลังบน จบที่มองท้องตัวเองนะคะ หายใจเข้า หายใจออก แบบนี้เราจะนับเป็น1ครั้งนะคะเดี๋ยวเราจะทำทั้งหมด10ครั้งเป็น1เซตกันค่ะเริ่มเลยนะคะ หายใจเข้า ยืดท้อง ยืดอก มองตรง หายใจออก ดึงท้องม้วนสะโพกไปข้างหน้า หลังล่าง หลังกลาง หลังบน จบที่มองท้องตัวเองนะคะ หายใจเข้า ยืดท้อง ยืดอก เงยหน้า หายใจออก ดึงท้องขึ้น หลังล่าง หลังกลาง หลังบน หายใจเข้า ยืดท้อง ยืดอก ให้เรารู้สึกว่ากระดูกสันหลังเราค่อยๆขยับม้วนทีละข้อ ทีละข้อนะคะ หายใจออก เริ่มจากด้านล่างเสมอนะคะ จนขึ้นมาด้านบนบริเวณคอ หายใจเข้า หายใจออก ครึ่งทางแล้วนะคะ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า ท่าแคทคาวนี้นะคะ จะช่วยในการยืดบริเวณกระดูกสันหลังของเรานะคะ ช่วยลดความเมื่อยล้าปวดเมื่อยจากการนั่งทำงานนะคะ แล้วก็กลุ่มออฟฟิศซินโดรมได้ด้วยนะคะ อีก2ครั้งสุดท้ายค่ะ หายใจเข้า หายใจออก สุดท้ายค่ะ เข้า ออก เดี๋ยวเราพักนะคะ ด้วยการทำท่าเด็กหมอบนะคะ ช่วงที่เราพักแบบนี้นะคะ เราก็จะได้ทำการยืดนะคะ กล้ามเนื้อหลังส่วนล่างของเราด้วยนะคะ ไปที่ท่าที่2นะคะ ท่านี้นะคะก็คือ Bird Dog นะคะ เช่นเดิมก็คือใช้สร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อแกนกลางนะคะ ท่านี้นะคะให้เราขยับเข่าทั้งสองข้างเข้ามาชิดกันนะคะ เริ่มจากแขนขวาก่อนนะคะ ยืดแขนขวาไปข้างหน้า ขาซ้ายไปข้างหลัง หายใจเข้านะคะ เดี๋ยวดูครูบิ๋มทำก่อนนะคะ หายใจออก ดึงศอกและเข่า เข้ามาชนกันนะคะ ถ้าตอนที่เรามาชนเนี่ยเราจะรู้สึกว่าตรงท้องเราเนี่ยมันถูกม้วนเข้ามานะคะ มีการเกร็งและใช้หน้าท้องของเราไปด้วยนะคะ อันนี้หายใจออกนะคะ หายใจเข้ายืด หายใจออกเข่าศอกชิด เข้ายืด ออกเข่าศอกชิด เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เราจะทำทั้งหมด 10 ครั้ง แล้วก็เปลี่ยนไปทำข้างซ้ายนะคะ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า ตอนที่เรายืดขาออกไปนะคะ ให้ระวังบริเวณหลังของเรานะคะว่าไม่แอ่นแบบนี้นะคะ ให้เรายกขาขึ้นมาแค่พอให้หลังเราอยู่ในแนวเดิมนะคะ หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก ครึ่งทางแล้วนะคะ หายใจเข้า หายใจออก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  อีก2ครั้งค่ะ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า สุดท้ายค่ะ หายใจออก ค้างไว้ 5 4 3 2 1 ยืด 5 4 3 2 1 วางมือลงค่ะ เราสลับข้างเป็นด้านซ้ายนะคะ ไปค่ะ หายใจเข้า ระวังไม่ให้หลังแอ่นนะคะ หายใจออก เข้า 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 ออก ครึ่งทางแล้วค่ะ เข้า ออก เข้า สำหรับใครที่รู้สึกไม่ไหวนะคะ สามารถพักก่อนได้นะคะ ออก เข้า อีก2ครั้งนะคะ ออก เข้า ออก สุดท้ายค่ะ ออก ค้างไว้นะคะ 5 4 3 2 1 ยืด 5 4 3 2 1 พักได้ค่ะ กลับไปพักที่ท่าเด็กหมอเหมือนเดิมนะคะ หายใจตามปกติเลยนะคะ ท่าที่3ของเรานะคะ เป็นท่าที่หลายๆคนน่าจะรู้จักอยู่แล้วนั่นก็คือการแพลงนั่นเองนะคะ แต่เราจะทำเป็น elbow plank นะคะ เริ่มจากการวางศอกนะคะ ให้ตรงกับหัวไหล่ สำหรับใครที่เพิ่งเริ่มนะคะ ให้ดูบุ๋มบิ๋มก่อนนะคะ ว่าการแพลงที่ถูกต้องเป็นยังไง ส่วนใครที่เคยทำมาแล้วนะคะ สามารถทำรอได้เลยนะคะ วางศอก นะคะ ลงบนเสื่อนะคะ ให้แนวของศอกกับหัวไหล่เนี่ยอยู่ในแนวเดียวกัน จะหงายมือก็ได้ คว่ำมือก็ได้นะคะ หรือจับมือแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ วางขาไปด้านหลังนะคะ ให้ ส้นเท้าเราตั้งขึ้นนะคะ การแพลงเนี่ยเราจะใช้กล้ามเนื้อส่วนด้านหน้าทั้งหมดนะคะ นั่นก็คืออกหน้าท้องแล้วก็ต้นขาด้านหน้านะคะ ให้เรา ยกอกขึ้น สะบักทั้งสองข้างจะเต็มนะคะ ม้วนสะโพกไปด้านหน้า เกร็งท้องนะคะ ดันส้นเท้าไปด้านหลังนะคะ จะเกิดการใช้กล้ามเนื้อต้นขามากขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มทำไปพร้อมกันนะคะ ที่ 20 วินาที สำหรับใครที่สามารถทำได้นานกว่านี้สามารถทำต่อได้เลยนะ10 วิแล้วนะคะ ครึ่งทางแล้วค่ะ ใครที่เพิ่งเริ่มและรู้สึกไม่ไหวก็สามารถพักไปเป็นเด็กหมอบได้ก่อนเลยนะคะ 5 4 3 2 1 โอเค วางเข่าได้เลยนะคะ แล้วก็เด็กหมอบค่ะ ท่าสุดท้ายนะคะ ท่านี้เราจะนอนหงายกันนะคะ นอนหงายนะคะ เหยียดขาตรงนะคะ ตอนที่เรานอนลงไปนะคะ ให้ หลังล่างเรานะคะสัมผัสแตะกับพื้นเอาไว้เสมอนะคะเวลาที่เราทำท่านี้นะคะท่านี้คือท่าเดดบักนะคะ เวลาที่เราทำท่านี้ให้หลังติดอยู่ติดพื้นเสมอนะคะถ้าเราปล่อยให้หลังลอยขึ้นมานะคะจะทำให้เรารู้สึกปวดหลังล่างได้นะคะซึ่งมันทำให้เกิดการบาดเจ็บไม่ดีนั่นเองค่ะ ยกแขนยืดแขนขึ้นไปนะคะด้านบนตรงๆนะคะ ยกขาขึ้นมาตั้งฉากแบบนี้นะคะอย่าลืมนะคะหลังล่างชิดกับพื้น เสมอค่ะท่านี้นะคะเดี๋ยวเราเริ่มจากมือฝั่งขวา ขาฝั่งซ้ายนะคะเดี๋ยวดูมุมก่อนนะคะหายใจเข้า เวลาที่เรา ยื่นขาไปข้างหน้านะคะต่ำแค่ไหนนะคะ ติดพื้นก็ได้หรือลอยขึ้นมาเล็กน้อยก็ได้นะคะหรือว่าถ้าใครที่ลงไปแล้วนะคะรู้สึกว่าหลังเรากระดกขึ้นมาจากพื้นนะคะให้ลงไปเท่าที่หลังเรายังอยู่ชิดพื้นเสมอนะคะ หลังจากนั้นนะคะดึงแขนและขากลับมาที่ท่าเริ่มต้น นะคะ มีหายใจเข้านะคะหายใจออก หายใจเข้า นับหนึ่งนะคะหายใจออก หายใจเข้า สอง หายใจออก หายใจเข้า สามเราจะรู้สึกเกร็งท้องน้อยมากๆนะคะหายใจออก หายใจเข้า สี่ ครึ่งทางแล้วนะคะเราจะทำข้างละ8ครั้งนะคะ ห้า หก เจ็ด สุดท้ายค่ะ แปดสลับข้างนะคะเหมือนเดิมนะคะ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า ครึ่งทางแล้วนะคะใครที่รู้สึกว่าเริ่มเมื่อยมากแล้วไม่ไหวแล้วนะคะไม่สามารถทำให้หลังอยู่ติดกับพื้นได้ตลอดเวลาสามารถพักก่อนได้นะคะ หายใจออก หายใจเข้า 5หายใจออก หายใจเข้า 6หายใจออก หายใจเข้า 7สุดท้ายค่ะ หายใจออก หายใจเข้า 8ค่ะโอเคเยี่ยมมากเลยนะคะ ท่านี้นะคะตอนที่เราหลังจากทำท่านี้เวลาพักให้เรากอดเข่าเข้ามานะคะแบบนี้ เราจะได้ผ่อนคลายหลังล่างของเรานะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะจบไปกันแล้วนะคะสำหรับ1เซตของเรานะคะเป็นยังไงกันบ้างคะถ้าตอนนี้ทำจบแล้วรู้สึกว่าเมื่อยที่หน้าท้องด้านล่างรู้สึกว่าเกร็งอันนี้แปลว่าเราทำถูกต้องแล้วค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะนี่เป็นเพียง1เซตนะคะอยากชวนให้เพื่อนๆเนี่ยทำซ้ำ2เซต3เซตนะคะโดยสามารถกลับไปดูตั้งแต่ต้นใหม่ได้นะคะสำหรับใครที่ทำเป็นแล้วก็สามารถเริ่มทำไปในช่วงที่บุ๋มบิ๋มเริ่มอธิบายได้เลยนะคะใครที่ทำเก่งแล้วนะคะทำได้จำนวนตามที่บุ๋มบิ๋มพาทำแล้วและรู้สึกว่าเมื่อยน้อยลงก็สามารถเพิ่มจำนวนขึ้นไปเป็น12ครั้ง15ครั้งก็ได้นะคะเราจะได้เพิ่มความแข็งแรงของเราไปด้วยค่ะ ครั้งหน้าห้องยิมเพจน้องสาวจะพาทำอะไรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ของเราไว้ด้วยนะคะทำแล้วรู้สึกยังไงช่วยมาแชร์มาเล่าให้ฟังด้วยนะคะเจอกันครั้งหน้าค่ะสวัสดีค่ะ